สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 17 เดือน 4 ปี 2025 แจก wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อน ใครมาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ส่วนใครที่อยากได้เยอะๆก็รอสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนที่แจกหลักร้อย แต่ว่าจะเป็น100ไหม200ไหม300ไหมก็ขึ้นอยู่กับคนดูค่ะ คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย การแจกของเราเหมือนเดิมนะคะ แจกแบบแอดไลน์ใครยังแอดไม่เป็นก็ขอความกรุณาดูคลิปให้จบ ท้ายคลิปนี้บอกว่าคุณจะต้องไปรับที่ไหน วันนี้เวลาที่สามารถใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับเงินฟรีได้ก็คือ 22:05 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 17 ในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่า note N O T E note ภาษาอังกฤษ เขียนไม่ถูกไม่ใช่ปัญหา ด้านข้างมีขึ้นไว้ให้แล้ว ประมาณนี้ ใครที่ยังบอกว่าเขียนไม่ถูก หาโค้ดไม่เจอ กดส่งไปแล้วไม่ได้ก็ บอกให้มันละเอียดนิดนึงพี่จะได้ไม่ต้องถามกลับว่าคุณไปใส่โค้ดอะไร คุณใส่ตอนเวลาเท่าไหร่นะคะ